วันนี้มารับรถแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ เน้นย้ำนิดนึง คันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะ
อ่า หนูมีเก็บพี่มากกว่านี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ตามโปรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้ก็เซ็นพี่โอ๊ตเซ็นคนเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ค้ำเลยนะคะ ทำจบจบจริงไหมคะพี่โอ๊ต
จริง จบจริง
จริงจบจริงเนาะ วันนี้มารับรถแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ่าดีใจครับ
ดีใจเนาะคันนี้หลักๆก็ใช้ในครอบครัวกับลูกชายใช่ไหมคะ
อ่า ครับ ครับ
อ่า ตอนแรกที่เราจองกันมาเป็น Elegant พันเก้า
ค่ะค่ะ
พันเก้าครับ
นะคะแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้รถค่อนข้างขาดตลาดเนาะ คันนี้พร้อมก็เลยโยกเลยเอาเลย
ครับผม ครับ
จริงๆวันที่เรามาจองอ่ะ มันเห็นคันนี้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่พันธ์
<chuckles> ค่ะ
แล้วตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะใช่มันใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
แต่วันนี้ปุ๊บเอาเลย
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับจูนนะคะ จูนอีซูซุปทุมธานีนะคะ วันนี้จูนก็มีส่งมอบรถนะคะจำนวนสองคันเลยนะคะพี่ๆ ก็คันแรกนะคะนี่มาแต่เช้าเลยนะคะ เป็นคัน Mu-X นะคะ ตัว Elegant นะคะโฉมใหม่เครื่อง สามพัน นะคะ ดี ดี ไอ นะคะ ตัวนี้นะคะ ออปชันนะคะ ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะ เป็นรุ่นที่ออกมาใหม่เนาะ เดี๋ยวจูนนะคะจะพาไปรีวิวรถนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์ความรู้สึกลูกค้ากันว่าวันนี้ลูกค้ามารับรถแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราตามกันมาไปกันเลยเนาะ มาเลยเริ่มที่เจ้าของรถนะคะ
ครับ
อ่าพี่สีนะคะกับพี่พันธ์นะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่านี่พี่สีเนาะพี่สีวันนี้มารับรถแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ่าดีใจครับ
ดีใจเนาะหล่อเลย
อ่า อ่า <laughs> อ่า
<laughs> วันนี้มาเลยคันนี้หลักๆก็ใช้ในครอบครัวกับลูกชายใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อ่าตอนแรกที่เราจองกันมาเป็น Elegant พันเก้า
ค่ะค่ะ
พันเก้าครับ
นะคะแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้รถค่อนข้างขาดตลาดเนาะ คันนี้พร้อมก็เลยโยกเลยเอาเลยจริงๆวันที่เรามาจองอ่ะ
ครับผม ครับ
มันเห็นคันนี้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่พันธ์
<chuckles> ค่ะ
แล้วตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะใช่มันใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
แต่วันนี้ปุ๊บเอาเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะสะดุดตาเห็นแล้วสวยค่ะถูกใจ
<laughs> อ่าถูกใจเนาะ
ค่ะเหมาะกับรถครอบครัวนะคะ
อืมแต่ได้ข่าวว่าคันเก่า
ค่ะ
Isuzu ก็ก็เป็นเจ้าของ
ค่ะ
Isuzu เหมือนกันรุ่นเก่าใช่ไหมคะ
ค่ะ Isuzu เหมือนกัน
อันนั้นปีไหนคะ
อันนั้น
โอ้มัน
ไอ้ Common Rail อ่ะ
Common Rail
Common Rail ไอ้
อีซูซูคอมมาเร็วรุ่นแรกเลย
อี อ่ารุ่นแรกสองสองพันห้า
รุ่นแรกเลย
Common Rail
อืม ก็คือเป็นแฟนพันธุ์แท้อีซูซุ
อ่า ครับผม
ค่ะ
ทำไมถึงยังเชื่อมั่นในอีซูซุคะพี่
อ่าใช้ดีครับ
ใช้ดีเนาะ
ครับผม
ยังไงบ้างนะประหยัดน้ำมันนี่ว่าจริงไหม
อ่า จริงครับ
จริงเนาะ
ประหยัด
ครับผม
เออ
ช่วงล่างก็ดีค่ะ
ช่วงล่างดี
อ่า
ค่ะ
แล้วก็พอคันใหม่คันครอบครัวก็เอาเป็น MU-X นี่เลยเนาะ
ครับ
ค่ะเลยชอบ
อ่าก็ชอบเลย
อ่าชอบ ISUZU อยู่แล้วครับ
ชอบชอบอีซูซูค่ะก็เลย
อ่า
ต้องมาดูอีซูซูคันที่
อ่า
เออคันที่สองเนาะ
สองค่ะ
อันนี้ก็มาออกโชว์รูมนี้ก็เป็นคันที่สอง
<laughs> คัน
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่คันที่สามแล้วให้น้อง
ค่ะ
คันที่สาม
ไปคันหนึ่ง
อ๋อให้ไปแล้วคันที่สาม
ให้น้องเนี่ยให้น้องเขาเนี่ยให้น้องเขาเนี่ยไปคันนี่คันที่สามแล้ว
รวมรวมของน้องค่ะ
อ่าอีซูซุ
ครับผม
อีซูสามคัน
ครอบครัวอีซูซู
อ่า
ครอบครัวอีซูซุตัวจริงนะคะแฟนตัวยงอีซูซุเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็พูดถึงการบริการของจูนบ้างดีกว่านะ
ค่ะ
อ่า
คะ ตั้งแต่วันที่เรามาจองจนมาทำสัญญาจนนี้รับรถแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะน้องน้องจูนบริการดีค่ะค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับบริการดีอ่า
ค่ะบริการดี น่ารักมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่าคะแนนคะแนนเต็มสิบให้สิบห้าเลยครับ
โอ้โหให้เกินเลยใช่ไหม
อ่า ครับผมให้ให้เกินให้เกินสิบเลยให้สิบห้าเลยครับ
เขาจะหาว่าอวยกันเองหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้อวยหนูใช่ไหมไม่อวยเรื่องจริงเนาะ
ไม่อวยนะครับอืม ครับผม
อ่าถ้าสมมติว่ามีลูกค้าก็ฝากแนะนำบอกต่อให้หนูเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
อ่าไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่านะคะ ว่ารถคันนี้สวยยังไงไป
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ คันนี้นะคะ ทุกคนอย่างที่จูนบอกนะคะ เป็น Elegant นะคะ ตัว Mu X นะคะ เครื่องยนต์นะคะ สามจุดศูนย์ Ddi นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ สวยมากราคารถนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ ด้านหน้านะคะ ดีไซน์กระจังหน้าจะเป็นดีไซน์นี้เลยนะคะ ทุกคนอ่าเป็นจะดีไซน์กระจังหน้าใหม่นะคะสองชั้นนะคะ เป็นเขี้ยวแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเป็นโครเมียมสีเงินนะคะ แล้วก็ไฟนะคะเป็นไบ แอล อี ดี นะคะส่องสว่างทั้งเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะไฟไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่ตัว Elegant ขึ้นไปเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดนะคะ แล้วก็ด้านหลังสี่จุดเนาะอ่ะส่วนล้อแม็กนะคะล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลายนี้เลยอ่าเป็นล้อแม็กลายนี้นะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวขนาดยางนะคะสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะเรียกง่ายคือล้อขอบสิบแปดนิ้วนะคะ แล้วก็ตัว MU-X เนี่ยจะมีบันไดด้านข้างแบบนี้มาให้เลยเนาะกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะทุกคน ตัว Elegant กับตัว Ultimate เนี่ยจะแตกต่างกันที่ตัว Elegant เนี่ยจะสตาร์ทรถด้วยรีโมทไม่ได้แค่นั้นเองนะคะเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นภายในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะสี Champagne Gold นะคะ สวยงามมาก ทุกอย่างจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะเนาะนี่จะเป็นภายในนะคะ เบาะนะคะจะปรับได้ฝั่งคนขับนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะอ่าหน้าปัดเรือนไมล์สวยมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะมีทั้งสองฝั่งเลย ตัวนี้จะเป็นอ่า Cruise Control นะคะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ แล้วก็นี่เป็น multi นะคะ ปรับเสียงเพลงรับสายโทรเข้าโทรออกได้ หน้าจอ ดี วี ดี ขนาด เก้า นิ้วเลยค่ะทุกคน สวยงามมากอ่า ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นสี Champagne Gold เช่นกัน ขึ้นลงง่ายค่ะทุกคนค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆ คันนี้นะคะลูกค้าเอาไปออกรถเนี่ยใช้ในครอบครัวเนาะ เรานั่งกันในครอบครัวก็จะสบายนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้นะคะ เป็นปลั๊กไฟบ้านนะคะทุกคน ขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ นะคะ มีมาให้เลย แล้วก็ ยู เอส บี ใส่ได้เช่นกัน เนาะ อันนี้ก็จะเป็น รีวิวนะคะคร่าวๆจริงๆตัวนี้จูนก็รีวิวหลักไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะมาพาให้ชมคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไว้เราไปติดตามชมคันต่อไปนะคะ ค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็มาถึงคันที่สองนะคะที่จูนปล่อยในวันนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นโปรโมชั่นขายดีนะคะของจูนอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวแคบยกสูง Hi-Lander ตัว แอล ดี เอ นะคะ ตัวนี้นะคะดาวเริ่มต้นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เคสนี้นะคะ จบตามโปรด้วยที่สำคัญกระซิบนิดนึงนะคะเซ็นคนเดียวไม่ง้อคนค้ำเลยนะคะ อันนี้เคสนี้นะคะพี่โอ๊ตนะคะเซ็นคนเดียวเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะรอรถเข้าค่อนข้างนิดนึงเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าลูกค้านะคะก็น่ารักมากๆนะคะ ก็ยังยืนยันที่จะรอรถกับจูนนะคะ ไม่เปลี่ยนใจไปที่ไหนเลยเนาะตรงนี้เดี๋ยวจูนพาไปชมกันดีกว่านะว่าลูกค้ารู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็ที่จูนพูดเนี่ยมันจริงแท้แค่ไหนนะคะ วันนี้นะอ่าไปเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าพี่ต้อมนะสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเจ้าของรถนะคะ พี่โอ๊ตกับพี่ต้อมนะคะ
อ่า
วันนี้มารับรถแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะไอ้ต้องบอกก่อนว่า
<chuckles>
เรามี story เพราะเรารอรถกันค่อนข้างนานเอาพูดตรงๆไม่โกหกก็คือรอรอนานจริงๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้รอประมาณกี่เดือนนะคะ
เกือบเกือบสามเดือนมั้ง
เกือบเกือบสามเดือนไอ้อย่างแรกเลยต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากๆนะคะที่ว่ารอรถกับน้องจูนนะคะ
อ่าค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจไปไหน
ค่ะ
ก็ยังยืนยันที่รอกับน้องจูนนะคะอ่าอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคนจริงๆเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ปกติเนาะวันนี้มารับรถแล้วก็ดีใจเนาะ
ค่ะ ดีใจค่ะ
อืมแล้วก็ตัวนี้ เน้นย้ำนิดนึงคันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะ
อ่า หนูมีเก็บพี่มากกว่านี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ตามโปรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้ก็เซ็นพี่โอ๊ตเซ็นคนเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ค้ำเลยนะคะทำจบจบจริงไหมคะพี่โอ๊ต
จริง จบจริง
จริงจบจริงเนาะพี่โอ๊ตทำเป็นอาชีพอะไรคะ
พนักงานบริษัท
พนักงานสัตว์อายุกี่ปีนะคะ
หนึ่งปี
หนึ่งปีเซ็นคนเดียวเลยนะคะเงินเดือนก็เข้าผ่านบัญชีเนาะ
ใช่ครับ
เออเงินเดือนผ่านบัญชีก็คือตรวจสอบแล้วก็โอเคแล้วก็พี่โอ๊ตไม่มีแบ็คลิสต์ไม่มีผ่อนล่าช้าด้วยนะคะในการที่จบตามโปรนี่คือเราต้องไม่มีแบ็คลิสต์ไม่มีผ่อนล่าช้านะคะพี่โอ๊ตค่อนข้างประวัติประวัติดีนะคะก็เลยจบตามโปรได้เลยเนาะตอนแรกคิดไหมว่าโปรนี้มันจะมีอยู่จริงไหมเคยคิดไหม
ไม่ ไม่ค่อยคิดนะ <chuckles>
เออเพราะมั่นใจเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มั่นใจในตัวเซลล์ว่าเออเอาจบแน่นอน
อะ
เนาะอันนี้จากที่เราทำสัญญายุ่งยากไหมคะ
ค่ะ
ไม่ยุ่งครับ
ไม่ค่ะ
อืมแป๊บเดียวเนาะแล้วก็ใช้เวลากี่วันนะคะที่เรา
สอง วันรู้ผลเลย
เออสองวันรู้ผลเลยอันนี้ confirm ให้หนูหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะ
อ่าจริงเนาะอันนี้มาพูดถึงการบริการของน้องจูนมากดีกว่า
ดีค่ะ ดีมากเลยใส่ใจค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ใส่ใจที่สุดเลย
เนาะขอบคุณมากค่ะอันนี้ก็ถ้ามีใครก็ฝากรีวิวบอกต่อให้หนูด้วยกันเนาะ
ได้ค่ะๆ
อ่าโอเคค่ะแล้วก็ถ้าเป็นคะแนนล่ะเต็มสิบให้หนูเท่าไหร่ดี
สิบ เลยค่ะ
สิบเลยสิบเลยเนาะขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากนะคะขอให้รถคันนี้ขับขี่ปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะคะแล้วก็เลขป้ายแดงสวยมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ใครที่มาชมนะคะก็สามารถนะคะไปตามตามดูได้เพื่อรวยด้วยกัน
ได้ ค่ะ
นะคะยังไงก็ขอให้พี่โชคดีนะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่เลยนะคะเพราะว่าก่อนเรามาเจอกันคือปีใหม่แล้วหกห้า
ค่ะ ค่ะ อาใช่ค่ะใช่ ๆ
นะคะโอเคเดี๋ยวจูนพาชมรถค่ะทุกคนไปนี่นะคะทุกคนอันนี้เป็นรถลูกค้านะคะที่จูนปล่อยในวันนี้นะคะคันที่สองนะเป็นตัวแคปยกสูง Hi-Lander แอล ดี เอ นะคะตัวนี้นะคะใช้เงินดาวออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ confirm จากปากลูกค้านะคะว่าจบตามโปรนะคะตัวนี้จูนจะรีวิวไปค่อนข้างบ่อยมากๆนะคะก็ให้ดูรอบๆแล้วกันนะคะตัวรถตัวนี้เป็นสีขาวนะคะขาวไซบีเรียนนะคะสวยมากๆเนาะกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะตัวนี้เป็นปีโฉมใหม่ของ สองพันยี่สิบสอง เลยกระจังกระจังหน้าสองชั้นแบบนี้นะคะเป็น layer แบบนี้เลยนะคะมีไฟเลี้ยวของไฟตัดหมอกอยู่ด้านข้างตรงนี้นะอ่าไฟโปรเจคเตอร์นะคะเป็นไฟ daylight นะคะพร้อมไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะล้อแม็กตัวนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะเป็นลายล้อแม็กลายล้อนี้เลยนี่ลายล้อนี้เลยนะคะทุกคนถ้าในตัวยกสูงก็จะมีบันไดข้างแบบนี้นะคะอ่านี่จะเป็นภายนอกตัวรถจะเป็นดีไซน์นี้เลยนะคะในส่วนของภายในตัวรถนะคะตัวนี้นะคะตัว แอล ดี เอ เนี่ยจะเป็นมีจอมาให้ด้วยแล้วก็มีกล้องถอย built-in มาจากในตัวรถนะคะอันนี้ภายในตัวรถนะคะก็จะมีจอ ดี วี ดี นะคะขนาด เจ็ด นิ้วเป็นจอสัมผัสนะคะรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เลยที่พวงมาลัยจะมีปุ่ม multifunction นะคะปรับเสียงเพลงรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะแต่ว่าเบาะเนี่ย แอล ดี เอ จะเป็นเบาะผ้านะคะถ้าจะเน้นเบาะหนังเนี่ยต้องตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปเนาะเกียร์จะเป็นเกียร์ manual ค่ะทุกคนอ่าใน Open Cab ก็จะเปิด cab จากตรงนี้ได้เลยนะคะปึ๊บเปิดอย่างนี้ได้เลย อ่าเบาะแคปอะไรก็จูนจัดแถมให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ ตามโปรหมื่นเก้าเนี่ยก็คือไม่ต้องเพิ่มใดๆแล้วนะคะ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะคะทุกคน อ่าแล้วก็กล้องมองถอยที่จูนบอกนะคะ มีเป็น built-in มาให้เลยนะคะ เวลาเราถอยหลังเนี่ยก็เส้นกะระยะจะขึ้นที่หน้าจอเลย กันชนด้านหลังนะคะ อ่าตัวนี้พูดถึงถ้าความตอบโจทย์เนี่ยจูนว่าใช้เงินออกรถเพียงแค่หมื่นเก้านะคะก็คือจบตามโปรแล้ว ลูกค้าสามารถใช้เงินออกรถเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ค่ะทุกคนสำหรับท้ายที่สุดนี้นะคะ ยังไงนะคะ จูนอีซูซุนะคะ ก็ขอฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะ ทุกช่องทางของจูนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่า Facebook นะคะ จูนมีช่องทางทุกทางเลยไม่ว่า ไอ จี ก็มีนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถนะคะ ISUZU นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนใดๆก็ตามนะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามนะคะ หรือโทรหาจูนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า สาม ห้า เก้า ค่ะ ยังไงก็โทรติดต่อมานะคะ จูนยินดีให้บริการทุกลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย